สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องป๋องเดอะลิเวอร์เล่าจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับลิเวอร์พูลให้เพื่อนๆ ได้รับฟังกัน ประจำวันที่ 23 มกราคม 2567 หงส์แดงฟอร์มดุไล่อัดบอร์นมัธ 4-0 ยืดจ่าฝูงต่อ ลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มดุดัน ถล่มบอร์นมัธ 4-0 เก็บชัยชนะนัดที่ 24 ติดต่อกันในทุกรายการ พร้อมยืดจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก โดยมีคะแนนนำแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 5 คะแนน ในเกมนี้ลิเวอร์พูลเริ่มต้นได้ไม่ดีนัก โดยทำได้เพียงเสมอ บอร์นมัธ 0-0 ในครึ่งแรก แต่หลังจากนั้นพวกเขาก็พลิกเกมกลับมาเอาชนะอย่างขาดลอยในครึ่งหลัง โดยดาร์วิน นูเนส และดอนเอโก โจตาต่างก็ยิงประตูได้คนละ 2 ประตู เกมนี้ลิเวอร์พูลครองเกมได้เหนือกว่า บอร์นมัธตั้งแต่ต้นเกม แต่พวกเขาก็ไม่สามารถจบสกอร์ได้ จนกระทั่งนาทีที่ 50 นูเนสฉกบอลจากกองหลัง บอร์นมัธหลุดเข้าไปยิงผ่านมือของอารอน แรมเดน เข้าไปให้ลิเวอร์พูลนำก่อน 1-0 ลิเวอร์พูลยังคงครองเกมได้เหนือกว่า และมาได้ประตูที่ 2 ในนาทีที่ 62 จากจังหวะที่โจต้าจ่ายบอลให้นูเนสยิงเข้าไปอย่างเฉียบคม บอร์นมัธพยายามบุกบ้าง แต่พวกเขาก็ไม่สามารถเจาะเกมรับของลิเวอร์พูลได้ จนกระทั่งนาทีที่ 70 โจต้ายิงประตูที่ 2 ของตัวเองจากจังหวะที่โคดี้ กักโป เปิดบอลให้ และในนาทีที่ 79 โจต้าก็ยิงประตูที่ 3 ของตัวเองจากจังหวะที่ติอาโก อาคันตาราจ่ายบอลให้ ลิเวอร์พูลยังคงครองเกมบุกได้อย่างต่อเนื่อง และมาได้ประตูที่ 4 ในนาทีที่ 88 จากจังหวะที่ลุยดิอาซจ่ายบอลให้นูเนสยิงเข้าไปอย่างสวยงาม ชัยชนะนัดนี้เป็นการตอกย้ำว่าลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในพรีเมียร์ลีก โดยพวกเขาสามารถเอาชนะบอร์นมัธได้อย่างขาดลอย แม้ว่าบอร์นมัธจะเป็นทีมที่พยายามหนีตกชั้นก็ตาม ฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของนูเนสและโจต้าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะบอร์นมัธได้อย่างขาดลอย โดยนูเนสยิงประตูได้ 2 ประตู และมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์เกมมากมาย ส่วนโจต้าก็ยิงประตูได้ 2 ประตู และแสดงให้เห็นถึงความเฉียบคมในการจบสกอร์ นอกจากนี้ติอาโก อาคันตาราก็เป็นอีกผู้เล่นที่โดดเด่นในเกมนี้ โดยเขาคุมเกมแดนกลางได้อย่างยอดเยี่ยม และสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้อย่างสม่ำเสมอ ชัยชนะนัดนี้ทำให้ลิเวอร์พูลยังคงรั้งตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกต่อไป และพวกเขายังคงเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยครับ คาราเกออยกโจต้าคือตัวจบสกอร์ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ ดิเอโก โจต้ากองหน้าชาวโปรตุเกสของสโมสรลิเวอร์พูลกำลังได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากแฟนบอลและผู้เชี่ยวชาญในวงการฟุตบอล โดยเขาถูกยกย่องว่าเป็นกองหน้าตัวจบสกอร์ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรในเวลานี้ ความคิดเห็นนี้ได้รับการสนับสนุนจากผลงานของโจต้าในฤดูกาลนี้ โดยเขายิงไปแล้ว 20 ประตูในทุกรายการ จากการลงเล่นเพียง 25 นัด ซึ่งรวมถึง 12 ประตูในพรีเมียร์ลีก โจต้าย้ายมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลจากวูฟแฮมป์ตันเมื่อปี 2020 และเขาสามารถปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเขายิงประตูได้ 13 ประตูในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลแรกของเขา ในฤดูกาลนี้โจต้ายังคงรักษาฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมเอาไว้ได้ โดยเขายิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง และมีส่วนสำคัญในการพาลิเวอร์พูลขึ้นนำจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีก โจต้าได้รับการยกย่องจากจิมมี่คาราเกออ อดีตกองหลังของลิเวอร์พูลว่าคือกองหน้าตัวจบสกอร์ที่ดีที่สุดของสโมสรในพรีเมียร์ลีก โดยคาราเกออกล่าวว่าโจต้าคือกองหน้าตัวจบสกอร์ที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีก เขามีความเฉียบคมเป็นอย่างมาก และสามารถยิงประตูได้ในทุกรูปแบบ เขามีโอกาสที่จะทำลายสถิติการยิงประตูของซาร่า คาราเกออ ไม่ได้เป็นคนเดียวที่ยกย่องโจต้า โดยพอลเมอร์สัน นักวิจารณ์ฟุตบอลชื่อดังยังได้กล่าวชื่นชมโจต้าเช่นกัน โจต้าคือกองหน้าตัวจบสกอร์ที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก เขามีความเฉียบคมเป็นอย่างมาก และเขาสามารถเล่นให้กับทีมใดก็ได้ในพรีเมียร์ลีก โจต้ามีจุดเด่นที่โดดเด่นหลายประการที่ทำให้เขาเป็นกองหน้าตัวจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยม โดยปัจจัยหลักนั้นมาจากความเฉียบคมในการจบสกอร์โจต้าที่สามารถยิงประตูได้ในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการยิงด้วยเท้าทั้งสองข้าง การยิงด้วยหัว และการยิงจากนอกกรอบเขตโทษ การเคลื่อนที่ที่ดี โจต้าเป็นผู้เล่นที่เคลื่อนที่ได้ดี และสามารถหาตำแหน่งว่างได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งทำให้เขาสามารถจบสกอร์ได้บ่อยครั้ง ทักษะการเลี้ยงบอลที่ดี โจต้ามีทักษะการเลี้ยงบอลที่ดี ซึ่งทำให้เขาสามารถเลี้ยงบอลหลบกองหลังคู่แข่งได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้โจต้ายังเป็นผู้เล่นที่ฉลาดและเข้าใจเกมเป็นอย่างดี ซึ่งทำให้เขาสามารถเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความเห็นที่ว่าโจต้าคือกองหน้าตัวจบสกอร์ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลนั้นยังคงเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่ แต่ผลงานของโจต้าในฤดูกาลนี้แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นหนึ่งในกองหน้าตัวจบสกอร์ที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกในปัจจุบัน หากโจต้าสามารถรักษาฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมเอาไว้ได้ เขามีโอกาสที่จะทำลายสถิติการยิงประตูของลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีก ซึ่งปัจจุบันซาร่าครองสถิตินี้อยู่ด้วยจำนวน 156 ประตู มาต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยครับ ซาร่าอาจจะกลับมารักษาอาการเจ็บที่อังกฤษ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์กองหน้าของลิเวอร์พูลได้รับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาขวาในเกมที่อียิปต์เสมอกับเซเนกัล 0-0 ในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ของการแข่งขัน แอฟริกันเนชั่นคัพ เมื่อวันที่ 15 มกราคม 2024 ซาร่าพยายามลงเล่นในเกมที่อียิปต์เอาชนะจิบูตี 3-0 ในรอบก่อนรองชนะเลิศ เมื่อวันที่ 20 มกราคม แต่เขาไม่สามารถลงเล่นได้เต็ม 90 นาที และถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 68 เจอร์เกน คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าวว่าซาร่าจะกลับมายังอังกฤษเพื่อรับการรักษาอาการบาดเจ็บของเขา และเขายังไม่แน่ใจว่าซาร่าจะกลับมาร่วมทีมได้เมื่อใด การบาดเจ็บของซาร่าส่งผลกระทบต่อลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก โดยซาร่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญในทีม และเขายิงประตูไปแล้ว 23 ประตูในทุกรายการในฤดูกาลนี้ หากซาร่าไม่สามารถกลับมาร่วมทีมได้อย่างรวดเร็ว อาจเป็นปัญหาสำหรับลิเวอร์พูลในการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ ซาร่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีความสำคัญที่สุดของลิเวอร์พูล โดยเขาเป็นกองหน้าตัวหลักของทีม และเขายิงประตูได้อย่างต่อเนื่องในทุกรายการ ในฤดูกาลนี้ ซาร่ายิงประตูไปแล้ว 23 ประตูในทุกรายการ รวมถึง 18 ประตูในพรีเมียร์ลีก ซึ่งทำให้เขาเป็นดาวซัลโวของลีก การบาดเจ็บของซาร่าส่งผลกระทบต่อลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก โดยทีมจะเสียกองหน้าตัวหลักไป และพวกเขาจะต้องหาทางทดแทนการขาดหายไปของเขา ลิเวอร์พูลมีตัวเลือกในแนวรุกมากมาย แต่พวกเขาไม่มีผู้เล่นคนใดที่สามารถทดแทนซาร่าได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดิเอโก โจตาและหลุยส์ ดิอาซเป็นผู้เล่นที่มีโอกาสมากที่สุดที่จะลงเล่นแทนซาร่า แต่ทั้งสองคนก็ไม่ใช่กองหน้าตัวจบสกอร์แบบเดียวกับซาร่า โจตาเป็นผู้เล่นที่เคลื่อนที่ได้ดี และสามารถหาตำแหน่งว่างได้อย่างยอดเยี่ยม แต่เขาไม่ได้มีความเฉียบคมในการจบสกอร์เท่ากับซาร่า ดิอาซเป็นผู้เล่นที่รวดเร็วและแข็งแกร่ง แต่เขายังขาดประสบการณ์ในการเล่นในพรีเมียร์ลีก หากซาร่าไม่สามารถกลับมาร่วมทีมได้อย่างรวดเร็ว ลิเวอร์พูลจะต้องหาวิธีปรับตัวกับสถานการณ์นี้ให้ได้ พวกเขาอาจต้องเปลี่ยนระบบการเล่น หรือพวกเขาอาจต้องให้ผู้เล่นคนอื่นๆ ในทีมช่วยยิงประตูมากขึ้น การบาดเจ็บของซาร่าเป็นข่าวร้ายสำหรับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน โดยเขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญในทีม และเขายิงประตูได้อย่างต่อเนื่องในทุกรายการ หากซาร่าไม่สามารถกลับมาร่วมทีมได้อย่างรวดเร็ว อาจเป็นปัญหาสำหรับลิเวอร์พูลในการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลยังมีเวลาอีกมากในฤดูกาลนี้ แต่พวกเขาจะต้องรีบหาทางทดแทนการขาดหายไปของซาร่าให้ได้ หากพวกเขาสามารถปรับตัวกับสถานการณ์นี้ได้ พวกเขาก็ยังคงมีโอกาสที่จะลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ การบาดเจ็บของซาร่าส่งผลกระทบต่อเส้นทางสู่แชมป์พรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก โดยพวกเขาจะเสียกองหน้าตัวหลักไป และพวกเขาจะต้องหาทางทดแทนการขาดหายไปของเขา หากซาร่าไม่สามารถกลับมาร่วมทีมได้อย่างรวดเร็ว ลิเวอร์พูลจะต้องพึ่งพาผู้เล่นคนอื่นๆ ในทีมมากขึ้นในการยิงประตู สิ่งนี้อาจทำให้พวกเขาเสียคะแนนในเกมบางนัด และอาจทำให้พวกเขาต้องลุ้นแชมป์อย่างยากลำบาก ลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในพรีเมียร์ลีก แต่การบาดเจ็บของซาร่าอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พวกเขาไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยครับ ลิเวอร์พูลยุคทองที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล โดยพวกเขาคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้มากถึง 19 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 6 สมัย และถ้วยรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย ในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในพรีเมียร์ลีก โดยพวกเขารั้งตำแหน่งจ่าฝูงของลีก และพวกเขามีโอกาสที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้ง นอกจากนี้ลิเวอร์พูลยังมีอนาคตที่สดใส โดยพวกเขามีผู้เล่นดาวรุ่งที่มีความสามารถมากมาย ซึ่งมีโอกาสจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมในอนาคต ซึ่งพวกเขานั้นมีผู้เล่นดาวรุ่งที่หลายคนจับตามองได้แก่ ฮาวิเอเลียตกองกลางดาวรุ่งวัย 19 ปีที่สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางและปีกซ้าย เขามีทักษะการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยม และสามารถสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างดี ฟาบิโอ คาวันโย กองกลางดาวรุ่งวัย 19 ปีที่สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางและปีกขวา เขามีทักษะการผ่านบอลที่ยอดเยี่ยม และสามารถยิงประตูได้ด้วย ดาร์วิน นูเนซกองหน้าดาวรุ่งวัย 23 ปีที่สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งปีกซ้ายและกองหน้าตัวเป้า เขามีความเร็วและความแข็งแกร่ง และสามารถยิงประตูได้มากมาย นอกจากนี้ลิเวอร์พูลยังมีผู้เล่นดาวรุ่งคนอื่นๆ ที่มีโอกาสจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมในอนาคต เช่น อิบราฮิมา โกนาเต้ เซนเตอร์แบ็กวัย 23 ปีที่สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตัวกลางและเซนเตอร์แบ็กตัวริม เขามีรูปร่างที่ใหญ่และแข็งแกร่ง และสามารถอ่านเกมได้ดี เคอติสโจน กองกลางวัย 21 ปีที่สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางและปีกขวา เขามีทักษะการยิงประตูที่ยอดเยี่ยม และสามารถสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างดี เคทกอร์ดอน กองหน้าวัย 18 ปี ที่สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งปีกซ้ายและปีกขวา เขามีความเร็วและความเฉียบคมในการจบสกอร์ ผู้เล่นดาวรุ่งเหล่านี้ล้วนมีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของลิเวอร์พูลในอนาคต โดยพวกเขามีทักษะและพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยม หากผู้เล่นดาวรุ่งเหล่านี้สามารถพัฒนาฝีเท้าได้อย่างต่อเนื่อง พวกเขาก็มีโอกาสที่จะนำทีมไปสู่ความสำเร็จในฤดูกาลต่อๆไป ลิเวอร์พูลยุคทองที่กำลังจะเกิดขึ้นแตกต่างจากยุคของเจอร์เก้น คล็อปป์ก่อนหน้านี้ ตรงที่ผู้เล่นดาวรุ่งเหล่านี้มีความหลากหลายมากขึ้น โดยพวกเขาสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งรุกและรับ สิ่งนี้ทำให้ลิเวอร์พูลมีทางเลือกในการเล่นที่มากขึ้น และพวกเขาสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นได้ตามสถานการณ์ นอกจากนี้ลิเวอร์พูลยังมีผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมอย่างเจอร์เก้น คล็อปป์ซึ่งมีประสบการณ์ในการปลุกปั้นผู้เล่นดาวรุ่งมาแล้วมากมาย ทั้งนี้หลายฝ่ายเชื่อว่าเจอร์เก้น คล็อปป์จะสามารถช่วยให้ผู้เล่นดาวรุ่งเหล่านี้พัฒนาฝีเท้า และนำทีมไปสู่ความสำเร็จในอนาคต วันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ